สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับคุณครูน็อตอีกแล้วนะครับ ห้องเรียนออนไลน์คุณน็อตรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องน้ำหนัก ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรามาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ห้ากันแล้วนะครับ ในเรื่องของน้ำหนัก นักเรียนจะต้องรู้เกี่ยวกับการวัดน้ำหนัก เป็นกิโลกรัมและกรัม กิโลกรัมและขีด การคาดคะเนน้ำหนัก การเปรียบเทียบน้ำหนัก โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนัก ตัวชี้วัดครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน คุณครูมีสิ่งที่อยากให้หนูๆจำให้ได้นะครับ นั่นก็คือ การเปรียบเทียบหน่วย น้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับน้ำหนัก สิบ ขีด น้ำหนัก หนึ่ง ขีด เท่ากับน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม น้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับน้ำหนัก หนึ่งพัน กรัมครับ นักเรียนต้องจำสามบรรทัดของครูให้ได้นะครับ การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นกรัม กิโลกรัมและขีด เครื่องมือที่ใช้ในการวัดน้ำหนัก หนึ่งเลยคือเครื่องชั่งสปริงครับ ที่เราเห็นคุ้นเคยกันตามตลาดนัด หรือตลาดต่างๆ ใช้สำหรับชั่ง ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ ข้าวสาร หรือหนังสือพิมพ์ครับ ก่อนนำสิ่งต่างๆมาชั่ง ต้องดูก่อนว่าเข็มชี้อยู่ที่ตัวเลขศูนย์หรือเปล่า วางสิ่งของที่ต้องการลงบนถาด แล้วอ่านน้ำหนักตามเข็มชี้ตรงหน้าปัดครับ ต่อไปคือเครื่องชั่งน้ำหนักตัว ใช้สำหรับชั่งน้ำหนักตัว ชั่งน้ำหนักตัว บนหน้าปัดมีเข็มชี้บอกน้ำหนัก โดยที่ผู้ชั่งขึ้นไปยืนบนเครื่องชั่ง แล้วอ่านน้ำหนักตามเข็มชี้บอก ต่อไปนะครับ เป็นเครื่องชั่งสองแขน เครื่องชั่งสองแขนจะมีไว้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักน้อย เช่น ยาสมุนไพร สารเคมี ทอง ใช้ตุ้มน้ำหนักแทนหน้าปัด บอกค่าน้ำหนัก วางสิ่งของลงในจานข้างหนึ่ง นำตุ้มน้ำหนักใส่ในจานอีกข้างหนึ่ง ใช้เข็มชี้ที่เลขศูนย์ ให้แขนทั้งสองข้าง เครื่องชั่งไม่เอียงไปในข้างใดข้างหนึ่ง แล้วอ่านน้ำหนักของสิ่งของในตุ้มน้ำหนัก จากอีกจานในข้างหนึ่งครับ เครื่องชั่งชนิดนี้จะนิยมใช้ในสำหรับการใช้ยาสมุนไพร ชั่งยาสมุนไพรหรือยาต่างๆ ที่มีน้ำหนักเบานะครับ เครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วง เครื่องชั่งชนิดนี้ใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมาก เช่นสิ่งของที่บรรจุในกระสอบ หีบ หรือลังขนาดใหญ่ เช่นข้าวสาร ข้าวโพด หรือมันฝรั่งต่างๆ ที่อยู่ในกระสอบ เครื่องชั่งชนิดนี้คือเครื่องชั่งไฟฟ้าครับนักเรียน ใช้ชั่งสิ่งของที่ทั่วไป มีน้ำหนักไม่มากนัก เครื่องชั่งแสดงน้ำหนักเป็นตัวเลข มีระบบการทำงานเป็นไฟฟ้า สะดวกต่อการอ่านค่าน้ำหนักนะครับ โดยมีความแม่นยำในค่อนข้างสูง ลักษณะการใช้คล้ายๆกับเครื่องชั่งสปริง และเครื่องชั่งสองแขนครับ เครื่องชั่งสปริง หน่วยเป็นกิโลกรัม กรัม และขีด เครื่องชั่งน้ำหนักตัวหน่วยเป็นกิโลกรัม กรัม เครื่องชั่งน้ำหนักไฟฟ้า หน่วยเป็นกรัมครับนักเรียน เครื่องชั่งสองแขน หน่วยเป็นกรัม เครื่องชั่งแบบตุ้มทวง น้ำหนักเป็นกิโลกรัม หรือหน่วยเป็นกิโลกรัมครับนักเรียน หน่วยการชั่งที่เหมาะสม ปลาหนัก เก้า ขีด ดนัยหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม ส้มหนัก สอง กิโลกรัม ยาจีนหนัก สามสิบ กรัม ข้าวสารหนัก หกสิบ กรัม เครื่องเทศหนัก หกสิบ กรัม เราควรเลือกใช้เครื่องชั่งให้เหมาะสมกับน้ำหนักในสิ่งต่างๆนะครับ สิ่งที่เราใช้กันบ่อยๆคือเครื่องชั่งสปริงครับ เครื่องชั่งสปริงประกอบไปด้วย หน้าปัด ที่ลักษณะคล้ายๆกับนาฬิกา มีตัวเลขชี้เพื่อบอกน้ำหนัก แบ่งเป็นหน้าปัด เจ็ด ช่องใหญ่ ในที่นี้สามารถรับน้ำหนักได้ เจ็ด กิโลกรัมครับ ในหนึ่งช่องแสดงน้ำหนักถึง หนึ่ง กิโลกรัม จากเลขศูนย์ไปยังเลขหนึ่งนะครับนักเรียน จากเลขหนึ่งไปยังเลขสอง แต่ละช่องมีน้ำหนักต่างกัน หนึ่ง กิโลกรัมครับ หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่ง ช่องใหญ่จะแบ่งออกเป็น สิบ ช่องเล็ก หนึ่ง ช่องเล็กจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ขีด ใน หนึ่ง ช่องใหญ่มี สิบ ขีดนะครับนักเรียน นี่คือจานสำหรับวางสิ่งของ นำสิ่งของวางบนจาน ค่าตัวเลขจะเปลี่ยนแปลงตามน้ำหนักของสิ่งที่วางด้านบนครับ ตัวอย่างการชั่งทุเรียน เมื่อนำทุเรียนวางด้านบนจาน จะเห็นได้ว่าเข็มจะขยับจากเลขศูนย์ไปอยู่ที่เลขสอง แสดงว่าทุเรียนในที่นี้มีน้ำหนัก สอง กิโลกรัมครับ ก่อนชั่งให้เข็มชี้ที่เลขศูนย์เสมอนะครับนักเรียน กิโลกรัมเขียนย่อว่ากอไก่กอไก่จุดครับ การชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด นักเรียนสังเกตว่าส้มสี่ผลของคุณครู มีน้ำหนักไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัม ให้นักเรียนสังเกต จากเลขศูนย์ไปยังจุดหยุดของขีด นั่นคือ เจ็ด ขีดเล็ก หมายถึงว่าส้มสี่ผลของคุณครูมีน้ำหนัก เจ็ด ขีดครับ ต่อไป ส้มจำนวนเจ็ดผลของคุณครู เริ่มต้นจากเลขศูนย์ เมื่อนำส้มวางบนถาดวางหรือจานวาง เข็มจะขยับไปยังจุดนี้ จุดนี้จะเห็นได้ว่าเลยเลขหนึ่งคือหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีด หนึ่งกิโลกรัมสองขีด หนึ่งกิโลกรัมสามขีด แสดงให้เห็นว่าส้มของคุณครูหนักหนึ่งกิโลกรัมสามขีดครับ ต่อไป ส้มของคุณครูน้ำหนักสองกิโลกรัม และมีขีดเล็กๆอีกกี่ขีดนะ นับสิ หนึ่ง สอง แสดงว่าส้มของครูหนักสองกิโลกรัมกับสองขีดครับ ต่อไปส้มของครูห้าผล มีน้ำหนักเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมพอดีเลย เห็นได้ว่าเข็มไปหยุดอยู่ที่เลขหนึ่งพอดีครับ แสดงว่าส้มของครูหนักหนึ่งกิโลกรัม หรือสิบขีดนั่นเอง การชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด จากรูปองุ่นหนักหนึ่งกิโลกรัม หรือองุ่นหนักสิบขีด เข็มบนหน้าปัดของเครื่องชั่งชี้ที่เลขหนึ่ง จะเห็นได้ว่าทั้งส้มและองุ่นต่างมีน้ำหนักเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม หรือสิบขีดนั่นเองครับนักเรียน กิโลกรัมและขีดเป็นหน่วยวัดมาตรฐานที่ใช้บอกน้ำหนักของสิ่งที่ชั่ง หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด ขีดเป็นหน่วยน้ำหนักของคนไทยครับ เรามาสังเกตรูปส้มนี้กันครับ จากรูปเข็มบนหน้าปัดของเครื่องชั่ง จากตัวเลขศูนย์ไปยังอีกเจ็ดช่องเล็ก จะเห็นได้ว่าน้ำหนักส้มมีน้ำหนักเจ็ดขีดหรือเจ็ดร้อยกรัมนะครับนักเรียน เรามาดูรูปองุ่นกันครับ จากรูปเข็มบนหน้าปัดเครื่องชั่งจากตัวเลขหนึ่งขยับไปอีกสามช่องเล็ก แสดงน้ำหนักองุ่นหนึ่งกิโลกรัมสามขีดครับ หรือองุ่นหนักหนึ่งกิโลกรัมสามร้อยกรัม เอาล่ะครับนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องน้ำหนักกันไปแล้ว คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการทำงานและใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เพราะเรื่องน้ำหนักเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันกันครับ อย่าลืมนะครับ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด หนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม และหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมครับ สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ